3 กันยายนนะคะ ตามลูกศรสีแดงนะคะ จะชี้ถึงบริเวณจังหวัดระยอง
นั้นก็อีก2 วันก็ตอนนี้กระจายตามพื้นภูมิภาคต่างๆโดยเฉพาะภาคตะวันออก เนื่องจากร่องมรสุม พาดผ่านทางภาคเหนือตอนบน
งานสภาพอากาศในช่วงวันที่ 9 ถึง 23 กันยายนค่ะ ตามโมเดลนะคะจากศูนย์พยากรณ์
ที่รายงานฝนสะสมในรอบ 24 ชั่วโมงแต่ก็ยังไม่รู้ว่าตกในพื้นที่ไหนบ้างแต่ถ้าพูดง่ายเต็มพื้นที่นะครับเพราะว่าเราเพิ่งเข้าสู่เรื่องของภาวะน้ำท่วมนะครับตามที่ประแสได้พูดถึงครั้งที่2ใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องการบริหารจัดการการพร่องน้ำอ่างเก็บน้ำที่ใกล้จะเต็มนะครับท่านต้องพร่องน้ำออกไปก่อนอันนี้เดี๋ยวผมขอดูใกล้ชิดนะว่าการบริหารจัดการท่านจะพร่องเมื่อไหร่นะท่านต้องเล่นอย่างว่าช่วงที่ฝนไม่ลงนะในตรงนี้ต้องพร่องน้ำไปนะครับเพื่อป้องกันน้ำท่วมในช่วงที่ฝนตกหนักนะครับในส่วนที่2นะครับในเรื่องของ ตัว สถานีวัดน้ำ ครับวันนี้ก็มาดูเรื่องของน้ำท่วมนะครับบริเวณคลองทับมาในหมู่บ้านกรุงไทยนะครับซึ่งมี2ฝั่ง ตัวที่มีปัญหาทำให้น้ำท่วมขังก็คือตัวสะพานนะครับเชื่อมระหว่าง ภายในหมู่บ้านนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยได้พูดคุยในเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้า จะมีการประชุมร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดินนะครับทางหมู่บ้านกรุงไทยอาจจะจำเป็นที่จะต้องจัดตั้งนิติบุคคลขึ้นมาเพื่อดำเนินการในการขออนุญาตนะครับแล้วก็ขอปรับปรุงตัวสะพาน ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดโดยท่านนายกปิยะนะครับ ท่านก็อาจจะมาช่วยดูในส่วนของการจัดสรรงบประมาณเบื้องต้นนะครับ ในส่วนของกรมเจ้าท่านะครับถ้าเราดำเนินการตามที่ว่าเรียบร้อยนะครับกรมเจ้าท่าก็ไม่มีปัญหาในเรื่องของการอนุญาตสิ่งล่วงล้ำลำน้ำนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเดินในเรื่องของรายละเอียดให้ครบถ้วนก่อนนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าสมมติว่าสะพานสามารถยกระดับได้นะให้สูงกว่า ตัวผนังกั้นน้ำที่มีอยู่แล้วนะครับ บริเวณดังกล่าวเนี่ยก็จะไม่ท่วมแล้วในขณะเดียวกันตอกซอกซอย ที่น้ำคลองทับมาเอ่อล้นไปนะครับก็จะดึงเข้าระบบได้นะครับซึ่งวันนี้มาดูที่บริเวณประตูระบายน้ำนะครับของชลประทานต่อไปถึงตัวแม่น้ำระยองนะครับซึ่งไหลลงทะเล ซึ่งตัวนี้เนี่ยไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับปัจจุบันนี้ทางชลประทานก็เปิดประตูระบายน้ำ4 บานนะครับพยายามที่จะผลักดันน้ำออกไปนะครับเพราะฉะนั้นเราพยายามแก้วิกฤตตรงนี้นะครับให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ในช่วงนี้ก็จนถึงวันที่ 11 นะครับฝนอาจจะตกหนัก ในบางพื้นที่นะครับ 2 วันเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของกระสอบทรายต่างๆก็ยังให้คงไว้เหมือนเดิมนะครับถ้ากรณีที่น้ำเอ่อสูงขึ้น ก็จะได้เสริมกระสอบทรายในเบื้องต้นก่อนนะครับส่วนปัญหาระยะยาวเดี๋ยวจะเร่งดำเนินการแก้ไขต่อไปครับตั้งนิติบุคคล ถ้าสมมติว่าอย่างที่พูดให้ฟังก็ไม่มีปัญหา